การแพร่ระบาดของยาเสพติดที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน โดยเฉพาะการแอบแฝงเข้ามาผ่านทางโซเชียลมีเดีย สื่อออนไลน์ และพบว่ากลุ่มผู้เสพมีอายุน้อยลง ได้อยู่ในกลุ่มเด็กปฐมวัยที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และเด็กกลุ่มนี้ยังตกเป็นเครื่องมือของผู้ค้า ด้วยเหตุนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จึงได้กำชับไปยังสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด หรือปปส.ให้เร่งสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กกลุ่มเป้าหมาย ได้รู้เท่าทันยาเสพติด เป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ห่างไกลจากยาเสพติด
อายุน้อยมากหลุดเข้ามาแต่อาจจะไม่ใช่จำนวนเยอะ แต่น่าเป็นสัญญาณเตือนว่า ยาเสพติดแล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขามองในจุดอ่อนของเราแล้วก็มองที่จะไปเจาะที่จะใช้เด็กและเยาวชนเนี่ยเข้ามาเป็นเครื่องมือของเขาเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านบอกว่าจะทำยังไงให้คนของเราเนี่ย มีภูมิคุ้มกันแล้วรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งเหล่านี้ ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับสร้างเยาวชนรุ่นใหม่ขึ้นมา
สำหรับทิศทางและแผนงานขับเคลื่อนการสร้างภูมิคุ้มกันในเด็กปฐมวัย ปปส.ได้สร้างเครื่องมือจัดทำสื่อเสริมพัฒนาการสำหรับสร้างภูมิคุ้มกันแก่เด็กปฐมวัย ทั้งในรูปแบบนิทานและสื่อต่างๆ อาทิ เพลง เกม ของเล่น ควบคู่กับการพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา โดยร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเด็กปฐมวัยมีความคิดและพฤติกรรมที่เติบโตขึ้นอย่างเข้มแข็ง สามารถดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัย ปฏิเสธสิ่งไม่ดีอย่างยาเสพติดเป็นต้น
การเรียนรู้ของเยาวชนหรือของเด็กเนี่ยจะต้องมีการฝึก หรือการปฏิบัติจริง เราก็เลยคิดออกมาว่าน่าจะเป็นเกม นะครับอันนี้คือโจทย์หลัก พอพอเป็นเกมเสร็จเนี่ยสิ่งที่จะทำให้การเรียนรู้ของเด็กต่อเนื่องเราก็ต่อยอดจากการหนังสืออ่านอุ่นรักห้าเล่มนั้นมาผลิตออกมาเป็นเกมนะครับซึ่งเป็นเกมที่เราคิดว่าอย่างน้อยเด็กมีเนื้อหาปีที่แล้วแล้ว แล้วก็เด็กสามารถที่จะต่อเนื่องเพื่อจะเป็นการกระตุ้นเตือนความจำของเขานะครับในการทำงานตรงนี้อันนี้คือสิ่งที่เป็นเป็นแรงบันดาลใจที่เราจะทำเกมขึ้นมาแต่ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยทำขึ้นมาก็เพื่อที่จะให้เด็กมีภูมิคุ้มกัน ในการที่จะ สร้างทักษะกับตัวเขาเองในการที่จะจะตัดสินใจที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ดีครับ
สื่อการเล่นพัฒนา อี เอฟ หรือ Exclusive Function ตามยุทธศาสตร์การป้องกันกลุ่มผู้มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดของปปส.สื่อที่ช่วยเสริมสร้างทักษะความสามารถของสมองในการบริหารจัดการชีวิตของเด็กปฐมวัย หากทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ทักษะสมองเหล่านี้จะดำรงอยู่ตลอดไป ส่งผลให้เด็กไทยรุ่นใหม่ห่างไกลจากยาเสพติดและเติบโตขึ้นอย่างมีจริยธรรมและคุณธรรมอีกด้วย